สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายนิดก็จะพามาทำนะคะ สปาเกตตี้นะคะ สปาเกตตี้ไก่นะคะ เดือดไปเดือดไป ทำตอนเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ขั้นตอนการทำก็ง่ายๆนะคะ เอาไก่มาผัดกับซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ต้มเส้นสปาเกตตี้ ไม่มีอะไรมากเลยนะคะ ทำง่ายๆนะคะ รสชาติรสชาติแบบไหนก็เติมลงไปนะคะ ทีนี้ต้มต้มอันนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวต้มอะไรดูคอยดูนะคะว่าต้มอะไร ทำกับข้าวเยอะนะคะวันนี้ ตื่นนอนมาก็ทำกับข้าวเลย ต้มอันนี้นะคะเพื่อนๆ ต้มขาไก่นะคะ มาดูนะคะว่ายันนี้จะทำเมนูอะไรเกี่ยวกับขาไก่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะจ๊ะ อันนี้ก็ เป็นซอสนะคะ ซอสไก่นะคะ ซอสสปาเกตตี้นะคะ ก็ผัดกับซอสมะเขือเทศ ก็ใส่ พริกไทยนะคะ พริกไทยเกลือนะคะ แล้วก็ ใบใบเครื่องเทศนะคะ ใบเครื่องเทศของที่นี่นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ นี่คือ เส้นนะคะ เส้นก็คือได้ที่แล้วนะคะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่เส้นมันจะได้ไม่ติดนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เดี๋ยวนี้ก็ เบาไฟก่อนเนาะ มันได้แล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ได้แล้วนะคะ นี่ก็ได้แล้วนะคะ เบาไฟนะคะเพื่อนๆ เบาไฟเบาเบาเบานะจ๊ะ นี่ก็คือได้แล้วเส้นนะจ๊ะ ส่วนอันนี้นะคะก็คือ คอลลาเจนชั้นดีของเรานั่นเองนะคะ ใครอยากสวยอยากงามนะคะ มาเพิ่มคอลลาเจนกันนะจ๊ะ มาดูนะคะว่าเย็นนี้จะทำเมนูอะไรนะคะ ไม่ได้ทำวันนี้นะคะ จะทำพรุ่งนี้นะคะ แต่ว่าจะมีคนมาช่วยกินนะจ๊ะ เห็นไหมสี่กิโลค่ะเพื่อนๆสี่กิโลนะคะ มาดูค่ะว่าอะไรอะไรนะคะ นั่นคือคอลลาเจนนะคะ คอลลาเจน ขาไก่เนาะ เรียกให้ให้มันตีนไก่นั่นเองนะจ๊ะ ต้ม ต้มประมาณหนึ่งชั่วโมงนะจ๊ะ นี่คือได้แล้วนะคะทีนี้ก็จะไม่ จะไม่อะไรมากมายนะจ๊ะ คือมันได้แล้วนะจ๊ะ รสชาติก็ชิมแล้วก็คือ แซ่บสุดๆจ้านะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวจะเอาเส้น เบาไฟละเดี๋ยวจะเอาเส้นไป ไปเทใส่กระชอนก่อนนะจ๊ะ นี่ก็เบาไฟก่อนนะคะเพื่อนๆ เบาไฟเบาไฟจ้านะจ๊ะ อ่ะ ขอตั้งกล้องนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ถือไปถือมาเนาะ นะคะเพื่อนๆ ปิดไฟก่อน เห็นไหมคะ ได้แล้วนะคะเส้น เส้นของเรานะคะมาเทก่อน ได้แล้วได้แล้วจ้านะจ๊ะ เส้นนะจ๊ะได้แล้วนะคะ เส้นสปาเกตตี้นะจ๊ะ ต้มประมาณแปดนาทีนะ แล้วเราก็จะมาตักใส่จานนะคะ เลื่อนกล้องมาหน่อยเด้อพี่น้องจ๋า เห็นจานไหม ไม่เห็นเนาะ เห็นก็เอาลงมาสักนิดนะคะ เดี๋ยวมีดหล่น เดี๋ยวมีดหล่นนะจ๊ะ อ่ะ เห็นไหมจะได้เห็นชัดๆเนาะ อันนี้ก็เราเอามาทางนี้ละกันนะคะ ยากยุ่งยากกับการหามุมนะคะ มุมกล้องมุมอะไรจะให้มันสวยๆเนาะ เพื่อนๆ เยอะไปเปล่าเนี่ยกินหมดหรือเปล่าเนี่ยฮึ <laughs> เยอะนะคะเนี่ย กินไม่หมดเนี่ยโอ้ไม่ไหวเลย แล้วก็ตักตักใส่เลยนะคะ ตักใส่เลยจ้า ตามถนัดเลยนะจ๊ะ แล้วก็โรยด้วยออริกาโน่นะจ๊ะ ออริกาโน่ เป็นอันเสร็จนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนิดชอบออริกาโน่ก็จะใส่เยอะๆนะจ๊ะ จุ๊บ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  แม่ครัวอารมณ์ดีนะจ๊ะ ก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ สปาเกตตี้ไก่นะจ๊ะ ซอสไก่นะคะเพื่อนๆ สปาเกตตี้ซอสไก่นะคะทำง่ายๆนะคะ มาทานด้วยกันเด้อพี่น้องจ๋านะจ๊ะ ทำเยอะเลยนะคะทำเยอะมากนะคะ เดี๋ยวสิชิมดูสินะคะ ชิมดูชิมดูนะจ๊ะ อ่ะพี่น้องอ้ำเลยค่ะ มาทานด้วยกันจ้านะคะ สปาเกตตี้ซอสไก่นะจ๊ะ อ้ำ อือหือ อร่อยอร่อย อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ อืมใส่ออริกาโน่เนี่ย ของชอบเลยนะจ๊ะ full option ด้วยออริกาโน่นะคะ มาทานด้วยกันจ้าเพื่อนๆนะคะ สปาเกตตี้ที่แสนจะอร่อยอร่อยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆนะคะ คลิปหน้ามาดูเมนูเพิ่มคอลลาเจนนะจ๊ะ ใครอยากสวยอยากงาม มาทานด้วยกับยายนิดเด้อนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะจ๊ะ